สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ SPRC ครับ หรือ Star Petroleum Refining เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนเลยนะครับ ใน Time Frame มันนะสำหรับ SPRC เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วนะครับ ราคาเนี่ย เป็นขาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเคยไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์ครับ จากนั้นราคานะครับ มีการย่อตัวลงมานะ แล้วก็ลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขาเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ครับ แท่งนี้เลยนะครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เอ่อ โซนปัจจุบันเนี่ยนะครับเหมือนจะมีการกลับตัวขึ้นมานะ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาตรงจุดนี้ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา เจ็ดบาทสิบ เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมอาจจะขอดู ในส่วนของช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นด้วยนะ ว่าจบรอบหรือยังนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่วงขาลงด้วยเนี่ยราคาเนี่ยเป็นไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะขอขยาย time frame นะครับ ไปใน time frame week นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตี Fibo แบบ projection กันนะครับ คือผมอยากดูตั้งแต่ช่วงเขาที่เขาเป็นขาขึ้นด้วยแหละนะครับ ผมใช้ โลของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ สามบาท แปดสิบสอง สตางค์ครับ แล้วก็ใช้ไฮของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ แปด บาท แล้วก็ใช้โลของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ ห้าบาทสิบ สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ราคาไปตามกรอบเส้นนัยยะไหม แล้วก็ช่วงที่เขาเป็นขาลงเนี่ยราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ ราคาครับช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ยเมื่อเขาผ่านเส้นนัยยะตรง สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ อ่า โอกาสในกรอบนี้นะครับที่เขาจะไปเทสในส่วนของเส้นนัยยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้ทั้งขึ้นและลงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรอบนี้เขาก็ผ่านขึ้นไปเทสครับที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับจากนั้นเนี่ยราคาเหมือนจะ อ่า จากนั้นนะครับราคาเนี่ย ก็ได้ไปเทสแถวๆเส้นระยะ หนึ่งร้อยนะครับที่ราคา เก้าบาทสามสิบ อ่าไปย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นเมื่อเส้นระยะลบหนึ่งร้อยเนี่ยเอาอยู่นะครับเขาก็ผ่านไปแถวๆเส้นระยะ เก้าบาทสามสิบ นะ ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็พยายามเล่นอยู่ในกรอบด้านบนแล้วนะครับตรงนี้อ่าเล่นอยู่ในกรอบด้านบนแล้ว จากนั้นเนี่ยเมื่อเขาไปชนแถวๆเส้นระยะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ สังเกตได้ว่าเขาชนครั้งที่หนึ่งนะเขาไม่ผ่าน เขาชนครั้งที่สองเขาไม่ผ่าน พอเขาชนครั้งที่สามเนี่ยเขาผ่านเลยนะครับ และแน่นอนครับในกรอบนี้นะ ทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเขาก็ขึ้นไปชนนะครับ อ่า ครั้งที่หนึ่งนะ เนี่ยสายฟิโบนะครับ น่าจะได้เป็นหนึ่งช็อตนะ สองช็อต สามช็อตนะครับ ตรงนี้นะ สี่ช็อตแน่นอนนะครับ ห้าช็อต หกช็อต เห็นไหม โอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้นะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้สังเกตดูว่าเขาไปชนถึง เส้นระยะ สองร้อย นะครับ ปึ๊บ แล้วหยุดนะ แล้วก็ลงมาเล่นในกรอบนี้เหมือนเดิม เนี่ยผมมองว่าน่าจะจบ ตรงนี้นะครับ จบรอบของเขาพอดีนะ ที่เส้นระยะ สองร้อย จากนั้นเนี่ยนะครับ ช่วงที่เขาเป็นขาลงเนี่ย เมื่อราคาตรง สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ ตรงเส้นระยะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เอาไม่อยู่นะครับ เขาหลุดลงมานะ แล้วก็มาเล่นในกรอบล่างละ เห็นไหมครับ ลงมาเล่นในกรอบนี้ อ่า แล้วก็มาชนแถวๆเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เมื่อเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย เอาอยู่นะครับ ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ย เขากลับไป test ที่เส้น หนึ่งร้อย สังเกตได้ว่าพยายามไป test อยู่นะครับ หลายครั้งนะ เนี่ย เรามาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ พอไม่อยู่เนี่ยครับ เขาหลุดลงมาโซนล่าง ราคาโซนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาหลุดเส้นระยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ อ่า ราคาเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ กับเส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ราคา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์เนี่ย ถูกแพงยังไงนะครับ ไปดูเรื่องของงบการเงินกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับว่า SPRC เนี่ย Star Petroleum Refining เนี่ยเขาทำอะไร สำหรับบริษัท Star Petroleum Refining นะครับ เขาก็คือ ลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับ ได้แก่พวกก๊าซปิโตรเลียมเหลว น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วเกรดพิเศษและเกรดธรรมดา น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน และน้ำมันเตานะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของงบการเงินดีกว่าครับ เรื่องของหัวใจหลักนะ สำหรับงบการเงินเนี่ย ไตรมาสหนึ่งนะครับ ทับหกเจ็ดนะ สินทรัพย์รวมครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน หนี้สินครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้าน ในส่วนของหนี้สินตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ เนื่องจาก ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะ ตรงนี้ผมมองบวกนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้าน ถ้าดูจาก ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมี ปี หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับที่เขา มีส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะส่วนปีหกหกนะครับ drop ลงมาจากปีหกห้า รายได้รวมครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ถ้าดูจาก รายได้รวมเนี่ยนะครับก็มีปีหกห้านะครับที่ รายได้รวมเนี่ย สูงที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับส่วนของปีหกหกเนี่ย drop ลงมาจากปีหกห้านะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพัน เก้าร้อย ล้านครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่า เราซื้อได้ถูกนะครับเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของแน่นอนแล้วก็ มูลค่าของหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ สามหมื่น ล้านผมมองว่าเราซื้อได้ถูกนะครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท สามสิบเอ็ด สตางค์นะแต่เราซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทสิบห้า ผมมองว่าราคาตรงนี้ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ไปดูเรื่องของ เอ่อข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับจากหน้าเว็บนะแต่ว่าผมไปเช็คในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าผมมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ ไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดครับในส่วนของ เอ่อ ในส่วนเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยนะครับ มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะ แล้วก็เรื่องของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เท่าเองนะครับผมมองว่าหนี้สินตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับตรงนี้ ไม่ถึงหนึ่งเท่านะถือว่าค่อนข้างที่จะดูดี ทีนี้ครับจากกราฟและงบการเงินเนี่ย เอาในความคิดของผมนะผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยที่ เจ็ดบาทสิบห้า เนี่ย ผมมองว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ อ่าเนื่องจาก ใช้ Market Cap ตรงนี้นะครับ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านนะเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็จุดที่สองครับเรา ซื้อได้ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท สามสิบเอ็ด นะครับ เราซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาท สิบห้า เนี่ย แล้วก็หนี้สินครับ ตรงนี้ถือว่า ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ ในส่วนของ สายสะสมนะครับ แล้วก็สายเทคนิคเนี่ย เอาในส่วนของสายสะสมก่อนก็แล้วกันครับ ในส่วนของสายสะสมเนี่ย ราคาโซนปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกแล้วล่ะนะครับ แต่ทีนี้ เราต้องใช้เรื่องของเชิงเทคนิคเข้ามาช่วยด้วยครับ ก็คือ ราคาเนี่ยนะครับ ทั้งสายสะสมและสายเทคนิคนะ ตอนนี้ควรที่จะมารอรับแถวแถวเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสวยครับ เนื่องจาก ถ้าเขามารอแถวๆนี้นะครับ เข้ามารอแถวๆนี้ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ เนี่ย รอให้เขาหลุดลงมาก่อนนิดนึงก็ได้ครับ แล้วเขากลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ เนี่ยแล้วค่อยเข้านะครับ เพราะว่า โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาจะกลับไปเทสแถวๆเส้นระยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งลงนะและขึ้น รอผมแนะนำครับ รอให้เขาหลุดลงมานิดนึงก่อนก็ได้ครับ แล้วเขากลับขึ้นไปยืนได้นะครับ เหนือเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ นะครับ แล้วค่อยเข้าเนาะ แน่นอนครับ เดี๋ยวเรา อ่าก็จะคล้ายๆช็อตแบบเนี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ความถี่ในกรอบนะครับ ที่เขาขึ้นและลงในกรอบเนี้ย แนะนำครับ ควรที่จะมารอแถวๆเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง ครับ ที่ราคา หกบาทเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับที่สวยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ SPRC ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมนำมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว ผมจะไปหาข้อมูลและนำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะเริ่มทยอยทำการบ้านที่ค้างๆมานะครับ ผมพี่ๆทยอยทำให้นะครับใจเย็นกันนิดนึงนะครับ และเช่นเดิมครับ ในการวิเคราะห์ครับ หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ